แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีพสกนิกรชาวไทยที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยก็คือจำนวนขยะที่โดยเฉลี่ยที่ผ่านมาก็มากถึง
ครับ
66 ตันต่อวันด้วยกันนะคะ ทางกทมก็ต้องจัดรถที่เข้าไปดูแลเก็บขยะวันละ 3 รอบ รวมแล้ววันหนึ่งเนี่ยใช้รถมากกว่า 200 คันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหาค่ะแล้วก็จัดระเบียบทางกองทัพภาคที่ 1 ก็เตรียมที่จะประสานงานร่วมกันกับกรุงเทพมหานครขนขยะออกจากพื้นที่สนามหลวงมาที่จุดนัดเพื่ออำนวยความสะดวกในการขนถ่ายขยะต่อไปค่ะ
คือตอนนี้ กรุงเทพมหานครเนี่ยได้พยายามที่จะ บริหารจัดการนะครับในเรื่องของความสะอาด มีรถขนขยะเนี่ยเข้ามา วันละ200 คัน นั้นก็เลยมีการรณรงค์ในเรื่องของการลดใช้ ขวดพลาสติกลดใช้โฟมนะฮะ แล้วก็พยายามคัดแยกขยะให้เกิดกระบวนการรีไซเคิลนะฮะ อันนี้ก็เลยท่านผู้บัญชาการทหารบก เพิ่งสั่งผ่านท่านแม่ทัพมาเนี่ย นะครับว่าไปดูซิว่า จะช่วยกทมยังไงในเรื่องของการบริหารขยะ ตอนนี้กำลังให้เจ้าที่ไปดูร่วมกับกทมอยู่ว่า จุด บริเวณไหนที่จะ ยังไม่สามารถที่จะเอาขยะไปได้ทันที เพราะว่ากองทัพบกมีรถเทรลเลอร์มีส่วนที่จะคอยรองรับขยะเป็นที่พักไว้ก่อนที่จะลากจูงหรือว่าขนออกไป นะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานอยู่ท่านแม่ทัพก็เพิ่งสั่งผมมาเมื่อเช้าเนี่ย นะฮะ
ครับตอนนี้เองเจ้าที่ก็ขอความร่วมมือนะครับช่วยกันคัดแยกขยะนะครับไม่ทิ้งขยะไว้ในท้องสนามหลวงและเราก็ได้เห็นภาพของจิตอาสานะครับที่มาช่วยกันเก็บขยะทุกคนบอกว่าทำด้วยใจนะครับเป็นการทำความดีเพื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชติดตามกันนะครับกับคุณยาดาจักรชัยครับ
ค่ะ
สุนีและเพื่อนๆเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงทุกวันตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม โดยเริ่มต้นด้วยการเดินทางมาเพื่อแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ต่อมาเมื่อเห็นว่ามีคนจำนวนมากเดินทางมาทำให้มีขยะน้อยใหญ่ถูกทิ้งอยู่ตามพื้น เธอและเพื่อนๆจึงรวมตัวกันถือถุงมาเดินเก็บขยะ แล้วนำไปทิ้งตามจุดที่กรุงเทพมหานครจัดไว้ให้
เริ่มมาตั้งแต่หลังวันที่14อะค่ะ ตั้งแต่15ก็จะมาตลอดเรื่อยๆเลยค่ะ
อันนี้หนูมาครั้งที่สาม ก็มาเก็บขยะทุกวันเลย
มาเก็บขยะบ้าง มาแจกขนมอะไรอย่างนี้บ้างอะค่ะ
แล้วอย่างในส่วนของการเก็บขยะคือเราเดินไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงคะ
เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เจอก็เก็บเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็มีคนเอามาฝาก
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งนี้ได้เยอะไหมคะ
ก็เยอะเยอะเยอะมากค่ะ
ได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วเอาไปไว้ตรงไหน
ก็จะตามจุดที่มีถังขยะของกทมอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะวางไว้มัดปากถุงแล้วก็วางไว้
ก็คือวันหนึ่งนี่เดินกันกี่เที่ยวคะ
ค่ะ
เดินรอบสนามหลวงค่ะ ก็หลายเที่ยวเหมือนกัน
วันนี้เพิ่งมา เหนื่อยไหม
มีความสุขค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย <laughs>
ไม่เหนื่อย
จิตอาสาเก็บขยะไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มของสุนีเท่านั้นแต่หากเราเดินไปตามท้องสนามหลวงก็จะเห็นจิตอาสาเก็บขยะได้ทั่วไปอย่างสุภชัยนาคสำอางก็เป็นอีกหนึ่งจิตอาสาที่มาร่วมทำความสะอาดสนามหลวงและพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังเขาเล่าว่าขยะที่เก็บได้ในระยะเวลา2 ชั่วโมงมีมากถึง2ถุงใหญ่
เริ่มจากตรงที่ทางเข้าตรงถนนบำรุงเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยครับเดินมาเรื่อยๆครับผม
ได้เยอะเลยอะคะนี่
ครับ ก็หมดไปนี่ถุงที่สองครับถุงหนึ่งก็มัดแล้วก็ทิ้งไปแล้วครับ ครับผม
มีถังเราสังเกตว่ามีขยะที่แบบว่าหล่นๆอะไรเงี้ยเยอะไหม
เยอะครับตามส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามพื้นมากกว่าครับผม
เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาช่วยเก็บขยะ
ก็รู้สึกไงครับ รู้สึกดีที่ได้ทำครับผม ว่ามัน อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่เราทำได้ ครับผมอาจจะไม่ถนัดเรื่องอื่นแต่ว่าเรื่องใช้แรงเรื่องเก็บของเก็บอะไรเงี้ยยังพอทำได้ครับ
การเดินทางมาแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบริเวณท้องสนามหลวงถือเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทยแต่ด้วยจำนวนคนที่เดินทางมาจำนวนมากในแต่ละวันจึงอาจมีหลายคนอาจเผลอเรอทิ้งเศษขยะเอาไว้ประกอบกับมีการนำน้ำและอาหารนานาชนิดมาแจกจ่ายทำให้เกิดขยะมากถึง66 ตันต่อวันถึงแม้จะมีจิตอาสาเก็บขยะเข้ามาช่วยแต่คงดีกว่าหากทุกคนที่เดินทางไปจะตระหนักรู้ด้วยตนเองและเก็บขยะของตนไปทิ้งอย่างเป็นระเบียบในจุดที่กรุงเทพมหานครจัดไว้ให้ ยาดาจักรชัย พิกัดข่าว NOW26 รายงาน